ถ่ายวิดีโอออก YouTube เด้อนี่ ออก YouTube
ว่าเขาเนาะครับเนี่ย
อ้าวทำคุณงามความดีเนาะ มาทำบุญทำกุศล เฮ็ดในวัดในวานี่ได้บุญได้กุศลหลายตัว เผยแผ่ไปให้หมู่โมทนาบุญนำตัว ก็ได้บุญ เฮาก็ได้บุญเพิ่มไปอีก เพิ่นโมทนานำเฮาเหรอ ยังโมทนานำหลายคนเท่าใดแฮงได้บุญเพิ่มไปหลาย นั่น ธรรมดาเด้ บ่ได้ธรรมดาเด้ เฮ็ดงานในวัด เอาโมทนาเอาเด้อ ผู้ใดเบิ่ง กำลังเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ถ่ายทอดออก YouTube ให้หมู่มาโมทนาบุญนำ พ่อใหญ่ค่าแรง เอ็มร้อยสองขวด จะยังให้กะยา ขอเอ็มร้อยก็พอ นี่ ลุงค่าแรง เรียกร้องเอาเอ็มร้อยนี่ ลุงคนนี้ ค่าถางป่าหมดวัดนี่ก็เอาเอ็มร้อยกับกาแฟ ให้ตัวได้นุ่งกางเกงใหม่ออกทีวีมื้อนี้ <laughs> นุ่งกางเกงใหม่ออกทีวีมื้อนี้
แม่ร้อยบ้านเลยเลยติ <laughs> ก็กินเอ็มร้อย แม่ร้อยตัว แม่ร้อยบ้านได้ติ อรหังสัมมาก็ได้เป็นนายร้อยตัว สานายร้อย อรหังสัมมาสิเป็นดอกนายร้อย บ่มีหมู่เนาะ นายร้อย หมู่บ่มี